มาอีกแล้วจ้า บอกตรงๆเลยนะคะว่าวงการปลูกผักนี่เข้าแล้วออกยากจริงๆเลยค่ะ วันนี้จุ๊บจะมาปลูกผักชีฝรั่งนะคะ ต้นเหตุมันมีอยู่ว่าซื้อมาแล้วมันกินไม่ทันค่ะ แช่ตู้เย็นไว้มันก็เหลืองหมดเลย ไหนๆก็กินไม่ได้แล้ว เราก็เอามันมาปลูกเลยสิคะจุ๊บก็ดูจากหลายๆคลิปนะคะ ที่เขาเอาผักชีฝรั่งมาปลูก เวลาเราซื้อผักชีฝรั่งมันจะมีรากใช่ไหมคะ เขาเอามาปลูกได้แล้วก็ขึ้นด้วยนะคะ อีกอย่างเราก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยถ้ามันขึ้นให้เรากินนะคะ ถามว่าจุ๊บเก่งเกษตรเหรอบอกเลยค่ะว่าไม่เลย แต่จุ๊บก็พยายามเรียนรู้ไปกับมันนะคะ ผักบางอย่างที่จุ๊บปลูกบางอย่างก็โตบางอย่างก็ตุยนะคะ อันไหนที่โตเราก็เก็บกินไปนะคะ ส่วนอันไหนที่ตุยเราก็มาเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องกลัวนะคะ เราสามารถเรียนรู้ไปกับมันได้เรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ไปกับมันสักวันเราก็จะเก่งเอง บอกเลยนะคะว่าผักแต่ละอย่างที่จุ๊บปลูกไปจุ๊บตื่นเต้นกับมันตลอดเลยค่ะ ว่าจะขึ้นมาให้เรากินหรือเปล่านี่นะคะ ผักชีฝรั่งที่จุ๊บปลูก แล้วจุ๊บก็ยังมีปลูกผักอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ เอาไว้จุ๊บจะมาอวดเพื่อนๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เกษตรติดศูนย์อย่างจุ๊บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ